อันติ
คอมโบนรก
มาดิ
ดันเลยดันเลย
เฮ้ย
อีกี้
ยินดีต้อนรับสู่ rov อะไรเดี๋ยวนี้อะไร ชั่วคนชอบ อะไร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลาก่อนอาเลน
เป็นชื่อ
ตัวเองทำเอง
ตัวเองทำเองนะ
อีกนิดเดียวเองอ่ะ เร็วอ่ะ
เอาซะ ทำไมเจ้าไม่ไปเลนบนอาเลน
อ้าว
ป้อมกันก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเลนบนจะแตกแล้วนะ
ไปอยู่นะไปอยู่โอ้โหติ่งเดียว
โอ้ย
อาเลน แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
จะต้องโดน
ได้คอมโบกันแล้วคิริตะคุง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาถึงเวลาคอมโบกันแล้ว
สาม สอง หนึ่ง
มานี่
ยังไม่พอ
อย่าเพิ่ง เวลา
เฮ้ย ไปแล้วไม่คอมโบแล้ว ไม่ต้อง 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 ขอ
เร็วสั่งให้
ไม่จริง
จริงๆ รอด้วยรอด้วย
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
The past is a dream.
ขอได้ไหม
โอ้โห มันเชื่องช้ามันต้องออกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะลดสถานะเหรอ
มาดิเลนกลางเลยเนี่ย
กดตอนไหนบอก
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
หนูอะ
สิง
นี่เหรอนี่เหรอ
โอ้ยเขาทำ
โอ้
เขาทำฉันคิริโตคุงเขาทำฉันคิริโตคุง คิริโตคุง คิริโตคุงทำ
อืมสู้นี้ได้ปะ
เฮ้ยเทลไม่โดนโธ
นี่
นี่ <laughs> เดี๋ยวก็เล่นกล้ามนะคะ
โอ้ยหลานไม่ทัน
อย่าคิด อย่าคิด
แลกกันแลกกัน
กดตอนไหนบอก
กด คอมโบนรกรู้จักคอมโบนรกไหม มาดิ
เพิ่งเกิดเออไม่ใช่เพิ่งเกิด ตายเออไม่ใช่เพิ่งตาย
ฟ้าโดดไม่โดน
ใช่เพิ่งตี
กลับไปป้อมก่อน
ป้อมจะแตก
ป้อมจะแตก
กดได้บอก เฮ้ยรอด้วยดิ
เอาดูดผิดฟัง
พร้อมยัง
แล้วก็ยังโดนอยู่นะ
อันติกี่วิอันติแคนกี่วิ
โอ้โห
คิดตกคุณไม่พูดกับฉันเหรอ
สิบห้าวิ
สวย
มาแล้ว
แคนมาเร็ว
เดี๋ยวกดตรงไหนบอก
อันติ
คอมโบนรก
ทำไมขึ้นไปอยู่บนหลังแล้วมัน แรงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันทำให้วิ่งเร็วแล้วพอหนูอันติแคนสามารถตามหนูมาได้ไงฮะนี่คือคอมโบ
อืม
เล่นมันดีนะคอมโบเนี่ย
มันดีด้วยไง
พออันติมันจะทำให้เพื่อนวิ่งเร็วถ้าสิงเพื่อนอะอันติของอาเรนอะ แล้วก็สามารถคอมโบกับบัตได้โดยที่บัตมันสามารถกระโดดไปหาศัตรูได้
ไม่โดน
สิ่งที่ถูกคนนะ อย่าพึ่ง
เขาก็บอกว่ามา
ไม่ใช่ หก
ไปได้ไหม
ห้า สี่ สามสองหนึ่งโอเคอันติพร้อม เก็บเข้าไป
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
สิงผิดคน ไอ้กระโดดผิดคน ไม่ไรคิริโตะฉัน ไม่ไหวกันเนี่ย
ระวังนะระวังนะ
ไปคอมโบ
อือหือ
สู้แบทแมนไม่ได้เลยแบทแมนแรงมาก ฮะ เจอความมหัศจรรย์และ แค่ดูของแบทแมนดิ
โอ้ย เละสิอย่างนี้เละ
แค่เร็ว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 
One of these days,
ไปยืนติดขื่อตรงนั้นทำไมอ่ะ เฮ้ย ก็เกิดไม่มาสักที ลองแค่ได้ฉันหน่อย อันตีเลย
ไม่ได้อันติไม่ถึง
ไปเถอะกลับเถอะ
ก็เกิดมาแล้วปะพร้อมคอมโบ
เอา
หนูมีโกเกิดจ้า
One of these days, I'll find my old self.
โอ้โห ไม่ไม่ค่อยคุมเท่าไหร่นะเนี่ย
มาดิ
ดันเลยดันเลย
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
วู้
คอมโบตัวไหนบอกอ๋ออ๋อคนตาม
จะได้คอมโบ
กลางเลยเข้ากลางเร็วเข้ากลางสิป้อมกลางอ่ะเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วใจเย็นมาแล้ว
ใช่จริงๆยังไงก็
มาเปล่าแบทแมนมาเหรอ จบได้ปะ
จบได้ฮะ
จบเลย จบเลย เข้าไปจบเลย เข้าไปจบป้อมเลย จบเลยจบเลยเร็ว
ไปละก่อน
เออจะไปยื้อทำไม
ไม่ได้ยืมไม่เห็นคลิป สุดสุด
ยื้อแพ้แน่
โค้ชคิวทริปเปิลคิว เอ็ม วี พี วู้
Lucky, feels so lucky, feels so, feels so, feels so lucky, feels so lucky, feels so, feels so, feels so lucky.